เราจะไปที่ท่าแพกันนะครับเรา 1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นิกชาวกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนครับแม่
ตะละวี
ท่าเรือ ท่าแพ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
หนูละ
โนรัก โนรักนะครับ ผมชื่อนิกชาวนะครับ
นะนะนภัสสะ ก็เลยยะเบ
นี่นะครับเราจะไปที่ร้านอาหารกันครับ เรา จะไปดูว่ามีเสาไหมครับ ไปกันครับ แล้วก็ไหนลักษณะดูมาดูดูจีราลักษณะ นะว่า ดูได้ก็ปูได้ไปดูเล่น ดูได้ไปแล้วดิแฮให้ขอดูจีให้ขอดู
รักไม่เปิดนะครับ วันนี้ เราก็เลยนั่งเล่นแบบนี้นะครับ รอฝนตกนะครับ ฝนตกอยู่ ก็ ถ้าร้านเปิดนี่เสาจะมีนะครับอะไร เราก็นั่งรอไปนะครับ รอไปรอไป คนข้างๆผมนี่น้องสาวผมนะครับ และเราก็นั่งดูเด็กเขาเล่นกัน เล่นเป็นแบบพ่อแม่กับลูกนะครับ อะไรผมไม่อยากไปเนี่ยเนี่ยไปอะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรพวกมีหรอ นอน
ลาปลี
ได้ เมื่อกี้นะครับเราไปที่ร้านเขาบอกว่าร้านปิดแล้ว นะครับเลยไม่มีเสาให้ดูแอนเลย
บ้ามาละไหนนอเด้ออะไรเด้อจ้ะล่ะ เตระเกเนี่ย เนดาละเนี่ยจักไร เอ้ยพอได้ให้บักไหลบ่ได้เจอแล้วอย่าที่ชัดเทละ อะโทรศัพท์อยู่จ้ะล่ะ
เนี่ยลูชิยชิบแล้ว
ดีเปอดาโลเนี่ยได้เดี๋ยว ดาก็ทีละก็เจียที่ติ้งนะก็เด้ แต่พี่ตาปะเจเนี่ยเด้โมเด้ แต่ อุโมดาก็ดาก็โมจาเนี่ยจ้าตีลาจ้า อายุba จ้า เออกาคน กาคนยาจ้า โอ้โฟกัสเอ๊ะโฟกัส เออจ้าปีตาเนาน้มีละบ้า อ๋ออ๋อ ดอจ้าบ้านเนาะกันละบ้านเนาะ เออ อ๋อเมียแต่ค่ะละถ้าบ้า อ๋อไอ้ให้ใช้นะจ้า
นี่นะครับเราจะมาดูคนตกเบ็ดกันนะครับ เว้ยแน่ใจว่าหรอ แน่ใจเว้ยลีหรอ แน่ใจว่าคาหรอ เว้ยคาลีหรอ มนปาดูนะ <laughs>
นี่นะครับตอนน้ำขึ้นนี่ขึ้นถึงนี่เลยนะครับ เนี่ย น้ำขึ้นสูงมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่ม ที่จะหยุดแล้วนะครับ เราไปกันที่จุดชมวิวกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวกันเลยนะครับ ไปครับ ผมให้แม่มาก็แม่ก็ไม่มานะฮะ แม่กลัวว่า สัมพางไม่แข็งแรงนะ ดูขาสะพานดิฮะ ก็แข็งแรงอยู่นะ ที่จริงทางเดินนี่ไม่ใช่ทางนี้ครับคำบงนุ่งนะครับ ผมเดินมามั่ว นี่ก็กุฏิพระ ใครกลัวความสูงบ้างครับ คอมเมนต์หน่อยครับ ผมก็กลัวความสูงนะครับ แต่นี่ก็ ชิวๆอยู่ครับ นี่นะครับสกายวอล์กแม่น้ำเมย สาละวิง นี่ฮะ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ผมออกเสียงยังไง ถ้ามันไม่ชัดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผม พยายามแล้วครับ พยายามที่จะออกเสียง จะพูดให้ชัด แล้วสักพักนี่ไปถึงวัดเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกป้ายหนึ่งนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ข้างหลังก็ พระพุทธรูป ไปกันฮะ เดี๋ยวผมจะไปไหว้พระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ ถ้าใครมาที่สบเมยแล้วก็มาไหว้พระพุทธรูปก็คอมเมนต์ด้วยนะครับบ้านสบเมยนะครับนี่ โอเคนะครับ แล้ว เราก็ไหว้พระพุทธรูปกันเสร็จแล้วนะครับ จากนี้เราจะมาเซลฟี่กับ มังกรพญานาคครับ <laughs> เราจะมาเซลฟี่กับพญานาค นี่นะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็อีก ทาง ผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรยังไง แล้วเราก็กลับไปที่จุด อะไรนะกลับไปที่ร้านน่ะ ร้านไม่เปิดนะครับวันนี้ ของมายังไม่ถึง นี่นะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ศาลากลางแล้วนะครับ ดูนะฮะแม่ผมกำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้บอกว่าขึ้น ไม่กล้าขึ้นนะครับ ตอนนี้
เบื่อเดี๋ยวชอบคอร์ลู 100 บาท
แล้วปอนขี้เนาะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
แม่ผมก็กลัวความสูงกันนะครับ
ไปไม่ได้ กว่าเลยนี่
มาเลย
ป่าดิจิตอลอาการมอ
สอนนิ้วมอ
สอน เลีย เซเลยา
มอโดนเนี่ยก่อน ไอ้ข้าวโคตรได้ป่ะมอ นี่นะถ้าเราอยู่ในป่านี่ไม่มีอาหารนี่ คือเราจะกินอันนี้เลยนะครับ เราต้องกินที่อ่อนๆอยู่นะ ไอ้นี่มันแข็งเกินไปกินไม่ได้
คือเราเลยไป ที่แต่การที่บ้านเราเด็กเราอุ้ยเลยนะ
หนาววันนั้นที่ว่า
บ้ากี่กว่าก็เบื่ออ่ะ ที่กัน เอ๊ะฮอนมาก็ได้ว่า เอ๊ะจะบ้ากี่กว่า บ้ากี่กว่า
แกมอ นี่นะครับ แล้วผมก็พูดไม่ค่อยเก่งอะไรแบบ พูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็
ไม่กว่าอย่าไม่กว่า
ถ้าใครแบบดูอึกอักแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมที่คลิปหน้า วันหลัง ผมจะพยายามพูดนะครับ แม่อย่าออกกล้องด้วยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ คลิปหน้าอาจจะมีคลิปที่คุณชอบด้วยนะครับ
บายบายจุ๊จุ๊ จุ๊